ทุกคน ขันติไข่เยิ้ม มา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 ทุกคน นี่นะทุกคน เยอะมาก ว้าว ไข่ยางมะตูมมากทุกคน อันนี้เป็นไข่จริง ๆ หรือว่าเป็นขนมเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน โคตรเยิ้มเลย คือเป็นวุ้นเป็นพุดดิ้งหรือเปล่ากลิ่นเหมือนพุดดิ้งแต่ว่ารสชาติเหมือนชีสเค้กแต่ว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นส้มแน่นอน แต่เป็นส้มแบบหวานๆไม่เปรี้ยวเลยนะทุกคน ทุกคนลองไปหากินดูไข่เยิ้มขันติบอกเลยนะว่าฟินมาก